การวางแผนเกษียณอายุ วิธีการออมเงิน และการลงทุน เพื่อชีวิตหลังเกษียณที่มั่นคง ความสำคัญของการวางแผนเกษียณอายุ การวางแผนเกษียณอายุเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่มั่นคง และสบายในวัยเกษียณ การมีแผนการเงินที่ดี และการออมเงินอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตหลังเกษียณได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเงิน ขั้นตอนการวางแผนเกษียณอายุ หนึ่ง ประเมินค่าใช้จ่ายในวัยเกษียณ โอคำนวณค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในวัยเกษียณ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ โอตรวจสอบว่าแหล่งรายได้ในวัยเกษียณมีอะไรบ้าง เช่น เงินบำนาญ การลงทุน หรือการออมเงิน สอง กำหนดเป้าหมายการออมเงิน โอกำหนดจำนวนเงินที่ต้องการมีในวัยเกษียณ เพื่อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะเกิดขึ้น โอคำนวณจำนวนเงินที่ต้องออมในแต่ละเดือน เพื่อบรรลุเป้าหมายการออมเงิน สาม เริ่มออมเงินตั้งแต่เนิ่นๆ โอเริ่มออมเงินตั้งแต่อายุยังน้อย เพื่อให้มีเวลานานในการเพิ่มพูนทรัพย์ โอใช้บัญชีออมทรัพย์ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง หรือพิจารณาการลงทุนในกองทุนรวม เพื่อเพิ่มผลตอบแทน สี่ การลงทุนเพื่อการเกษียณอายุ โอพิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสในการทำกำไรสูง เช่น หุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ โอกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการทำกำไร ห้า ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี โอใช้สิทธิลดหย่อนภาษีจากการออมเงินในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โอตรวจสอบสิทธิประโยชน์ทางภาษีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการออมเงินและการลงทุน เคล็ดลับในการออมเงินและการลงทุนเพื่อเกษียณอายุ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายการออมเงินที่ชัดเจน กำหนดจำนวนเงินที่ต้องการออมในแต่ละช่วงเวลา และติดตามความก้าวหน้าในการออมเงิน สอง ใช้ระบบการออมอัตโนมัติ ตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติ จากบัญชีเงินเดือนเข้าสู่บัญชีออมทรัพย์ หรือกองทุนรวมเป็นประจำทุกเดือน สาม ติดตามและปรับปรุง แผนการออมเงินและการลงทุน ตรวจสอบและปรับปรุง แผนการออมเงินและการลงทุน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และเป้าหมายการออมเงิน สี่ ลดหนี้สินและค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ลดหนี้สินและค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เพื่อเพิ่มความสามารถในการออมเงิน ห้า ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาในการวางแผนเกษียณอายุ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ด้านการเงิน เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้อง บทสรุป การวางแผนเกษียณอายุเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่มั่นคง และสบายในวัยเกษียณ การประเมินค่าใช้จ่าย กำหนดเป้าหมายการออมเงิน เริ่มออมเงินตั้งแต่เนิ่นๆ การลงทุนเพื่อการเกษียณอายุ และการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี เป็นเคล็ดลับสำคัญในการวางแผนเกษียณอายุ การเริ่มต้นวางแผนเกษียณอายุตั้งแต่วันนี้ จะช่วยให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตหลังเกษียณ ได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ขอบคุณมาก ๆ ที่กดติดตามขอให้คุณโชคดีและน่ารักตลอดกาล แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ